สวัสดีเหล่าพ่อบ้านเหล่าจอมเวทและก็เหล่าอัศวินเวทมนต์ทุกๆคนกันด้วยวันนี้เราจะมาสปอยฮายาเตะโนโกโตกุฮายาเตะพ่อบ้านประจันบานตอนที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ถ้าใครต้องการหาสาระกับอนิเมะเรื่องนี้ไม่มีให้นะอาอาจจะมีแต่ก็ไม่เยอะถือซะว่าเป็นการพักผ่อนสมองกันดีกว่าถูกไหมและก็ไม่ต้องแปลกใจที่ทำไมคลิปนี้มาไวก็เพราะทุกคนกดไลค์กันไงและนี่ คือสิ่งตอบแทนที่คุณได้ทำคุณกดไลค์คลิปมันก็มาไวตามคอนเซปต์ไม่รอช้าไปรับชมกันเลยดีกว่าฮายาเตะรู้สึกว่าเช้านี้เป็นเช้าที่สงบแปลกๆคุณมาเรียได้ถามถึงคุณตาของคุณหนูเพราะอยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับฮายาเตะคุงท่านเป็นผู้นำตระกูลซังเซนอิงคุณตามิคาเดอร์แบบนี้ถ้าผมทำพลาดผมก็โดนไล่ออกสิครับไม่อ่ะอาจจะถูกสั่งเก็บเลยก็ได้ท่านผู้ชมนี่มันฮีคอปเตอร์คุณหนูเลยคิดแบบไม่อยากไปเยี่ยมตาแก่หรออะไรกันคะท่านตาเป็นญาติเพียงคนเดียวที่เหลือนะคะก่อนอื่นเลยยายซาคุมาไงฮะแล้วท่านตานี่เป็นคนยังไงล่ะครับจากที่ทุกคนได้พูดมาท่านตาแม่งยังโหดเลยและแบบนี้ฮายาเตะของเรามันจะไม่เหลือล่อเหรอฮะเดี๋ยวนะนี่เราได้เห็นยอดปราสาทแวบๆนี่มันปราสาทดิสนีย์หรือเปล่าทำไมมันเวอร์วังอะไรขนาดนี้ อาไม่ทราบว่าท่านประกอบอาชีพอะไรล่ะครับอับราชาน้ำมันน่ะ คุณหนูของเราไม่ได้รวยธรรมดา นี่มันโคตรรวยเลยนี่หว่าเหนื่อยหน่อยนะครับคุณหนูคุณซากุยะคุณมาเรียขอเสียมารยาทนะครับคนน่าสงสัยคนนี้ทำอะไรกับมันเดก็เข้าใจความรู้สึกอยู่หรอกแต่เนี้ยมันพ่อบ้านคนใหม่ของฉันเข้าใจปะแต่ฮายาเตะของเราก็อดทน ไม่โอะ
それにしても傑作やったな。
ปัง ผมเนี่ยเป็นคนไม่มีวาสนาเรื่องเงินขนาดนั้นเลยเลยครับถึงจะปลอบใจพระเอกแต่ก็ไม่มีใครสบตาพระเอกเลยคุณหนูจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยบอกให้ฮายาเตะไปสูด พี เอ็ม สองจุดห้ารอแล้วกันนะเพื่อๆได้โควิดด้วยเฮ้ยปล่อยเรามาเดินในคลังสมบัติแบบนี้มันจะดีอ่ะเจอกันอันนี้มันของดีหรือเปล่าไหนไหนลองดีดดูซิโอ้โหเสียงใสกังวานน่าจะใช้หนี้ของเราได้ในรวดเดียวให้ใบนั่นนะมากสุดก็แค่ห้าล้านเยน
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยเลยนะมันแค่เผลอใจอะ
สบายใจได้แค่ดูก็รู้ว่านายไม่ใช่คนแบบนั้นฉันเองก็เป็นคนของบ้านนี้เลยว่าจะมาจัดสวนซะหน่อยแต่ต้องบอกกันเลยนะว่าสายตาของฉันมันยังดีอยู่นะบ้า
เกือบโดนหัวผม
ฉันจะพิสูจน์ให้นายได้เห็นว่าสายตาของฉันมันยังดีอยู่มาตามฉันมาสายตาของลุงในตอนนั้นมันช่างอ่อนโยนอะไรอย่างนี้นั่นไงดูซะนี่มันคุณหนูกับคุณมาเรียกำลังแบบว่า เจ้า
เว้ยถ้าบอกเขาไม่ใช่หรอกครับถึงจะอยากดูก็เถอะ
ฉันละสงสัยจริงๆทำไมนายถึงติดหนี้ได้ตั้งมากมายขนาดนั้นมันเป็นหนี้ของพ่อแม่ผมครับ พ่อแม่ผมเป็นคนไม่เอาไหน ยกผมให้กับผู้คนแสนดีส่วนคนที่ช่วยผมไว้ก็คือคุณหนูนางี้คุณลุงอย่าไปถ้ำมองเธออีกเลยนะครับสรุปเลยก็คือชีวิตของแกนี่มันไร้ค่าหาได้เปรียบชายที่นางี้หมายตาช่างน่าเบื่ออะไรอย่างนี้สิ่งที่ฉันเห็นนั้นมันเป็นของจริงฉันอ่านทุกสิ่งทุกอย่างออกตั้งแต่แรกชีวิตของแกมันไร้ค่ายิ่งกว่าสว่างของพ่อแม่แกซะอีกการันตีโดยซังเซนอิงริคาโดชีวิตที่อยู่ไปเพียงใช้หนี้เท่านั้นมันช่างไร้ค่าถ้าเจ้าอยากให้ชีวิตของตัวเองมีคุณค่าแล้วก็รับนี่ไป นั่นก็คือเครื่องนำทางไว้เก็บรักษาให้ดีๆพกติดตัวไว้ตลอดอย่าว่าแต่จะใช้นี่เลยจะพันล้านหรือร้อยล้านเจ้าก็สามารถไขว่คว้ามันมาได้
ไม่ได้ตบมุกสนานนางงี้หง่อยหรอ
ส่วนซากุยะนี่เรียกได้ว่าลงแดงจู่ๆฮาริเซนก็มาจากไหน
ก็ไม่เหรอ
จะไปฟาดนางงี้นี่แบบ
รัวๆเลยครับท่านผู้ชมมุกเชิญนะนะ
มันเฟิดนางงี้เจ้าอยากได้มรดกของสังเซนอิงหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยอ่ะถ้าตาลาโลกได้จะดีมาก
โอ้ยคุณตาไปสุขตรงนั้นคุณมาเรียมันจะดีเหรอนี่
ขอแค่มีธุรกิจดาวเทียมหรืออุตสาหกรรมน้ำมันทุกอย่างก็อยู่สบายแล้วป่ะ
อ่ะผมขอคัดนิดหนึ่งที่พูดมาเนี่ยคือธุรกิจสมัยเก่านะครับในอนาคตเนี่ยโลกของเราจะใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นและเทคโนโลยีก็จะมีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเรามากขึ้นต้องบอกกันนะครับว่าอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะปี สองพันเจ็ด แต่ตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คิดดูแล้วกันนะครับว่าคนรวยในทุกวันนี้เขาทำธุรกิจอะไร
เออ
น้อยยิ่งโตยิ่งรู้ดีนะแต่ฉันไม่เคยสอนให้วาดการ์ตูนไม่เข้าท่าแบบนี้
แบบนี้ต้องใส่สักปาบสักปาบเป็นไงฮะ
โอ้มาเรียหลานสาวแกล้งฉันจะเป็นแบบนี้ต่อไปนางงี้ตายแน่
คราวนี้แหละฉันต้องได้ไม้ฟรี ฮะได้ไม้ฟรีจริงๆด้วย
แต่ไอติมมันตกอ่ะ พระเอกตอนนี้ก็กลุ้มใจกับสิ่งที่คุณปู่พูดกับตอคุณหนูได้วิ่งมาหาพระเอกเพราะว่าคุณหนูอยากจะกลับบ้านแล้วอะและในทันใดไอ้สร้อยนั้นก็นำความโชคร้ายมาสู่พระเอกเฮ้ยมีคนลงมาจากฟ้า
เพื่อจะมาฟันพระเอกเหรอเนี่ย
แม่หลบดาบของกิลเบิร์ตผู้นี้ได้เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะเราน่ะ
ชายผู้นี้จะได้สืบทอดตระกูลซังเซนเองนางงี้อธิบายช้ามามาฟังผมอธิบายดีกว่ามา
ลองคิดดูดีๆสิหลานเอ้ยตาก็อยู่ได้อีกไม่นานมรดกทั้งหมดก็จะตกเป็นของเจ้าและในตระกูลของเราก็มีคนที่ไม่เห็นชอบฉันได้ตั้งกฎขึ้นมาใครที่ทำตามนี้จะได้มรดกทั้งหมดของตระกูลซังเซนเอง
นั่นก็คือจำให้นางงี้คุกเข่าขอโทษและก็ร้องไห้ทั้งน้ำตา
ขึ้นเลย <laughs> สักสักป้าบหนึ่งป้าบหนึ่งเป็นไงเออผมไม่ค่อยเข้าใจความคิดคนรวยเลยอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันก็ไม่เข้าใจ
ขอโทษกระผมทั้งน้ำตาซะโดยดีโปรดขอโทษผมทั้งน้ำตาเถอะนะครับ <laughs> ถ้าพูดกันแล้วมันไม่เข้าใจมันก็ต้องใช้กำลังเลยสิครับมันได้พุ่งมาฟันให้แตกอย่างไวถ้าผมซัดไอ้พ่อบ้านกระจอกดิคุณหนูก็ต้องขอโทษทั้งน้ำตาผมถูกไหมครับถ้าคุณหนูไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วคุณหนูก็ต้องเป็นคนธรรมดาแบบเรางั้นเหรอ
ขอโทษนะมาเรียที่ทำให้ลำบาก
ที่อย่างน้อยเฮเตะชายนี่พวกเราแล้วก็
ฉันไม่น่าให้ยืมตังค์ไปเลยนะ
จู่ๆคำพูดของคุณตาก็ผุดขึ้นและก็ภาพของคุณหนูที่คอยดูแลเอาใจใส่พระเอกชีวิตของเราที่ไม่เคยมีค่าจะมาพาคุณหนูพังไม่ได้แหมยืนหล่อทำเก๊กไม่ได้ต้องโดนสักจึกละเพลกหลบได้ก็ผมสวนได้บาทาประทับหน้าโอ้โหโอ้โหตาเหลือกตาเหลือกโอ้ ผมจะปกป้องคุณเองจากคนที่ทำให้คุณร้องไห้แบบนั้นจะได้หรือเปล่าครับ
โอ้ยโอ้คุณหนูนี่คือแบบนะ น่ารักจังเลยตอนเขินน่ะ
คุณหนูได้ทำการจับมือทำสัญญา
รบกวนด้วยนะคะ
เอาล่ะครับพอเยี่ยมคุณตาเสร็จก็กลับบ้านเขาได้เดินตามหาความหมายของชีวิตพร้อมกับปกป้องผู้เป็นนาย อย่าทำจี้หายซะละพ่อหนุ่มแต่ว่า
คิดถึงมาเรีย
โอ้ยโอ้อะไรเนี่ย
ก็หนูยังไม่ได้ค่าขนมนี่คะ
พวกนางงี้ไปนู่นแล้วนะเธอจะกลับยังไง
ทิ้งฉันไว้คนเดียวงั้นเหรอ ฉันช้าฉันช้าเกินไปแล้ว
ฮายาเตะสมัยเด็กน้อยความฝันสมัยป้านี่คุณพ่อคุณแม่ของผมแต่ละวันไม่ทำส้นตีนอะไรเอาแต่ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยหมกมุ่นอยู่กับการพนันถ้าถูกรางวัลพวกเราจะได้ไปฮาวายแต่ถ้าไม่มีพาสปอร์ตก็อดนะจ๊ะฮายาเตะถึงกับเก็บเอาไปฝันนะจากคำพูดของคุณตาคุณหนูเป้าหมายของพระเอกตอนนี้คือการปกป้องคุณหนูความฝันของคุณมาเรียนี่คืออะไรเหรอครับคุณมาเรียฝันว่าอยากให้คุณหนูในโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่ผมถามคุณมาเรียเนี่ยเพราะว่าความฝันเป็นแรงขับเคลื่อนของชีวิตและแบบนี้แรงขับเคลื่อนของฉันมันจะแปลกๆไหมคะเนี่ยชีวิตของเราถ้าไม่มีความฝันอันยิ่งใหญ่มันก็ไม่ต่างอะไรจากขยะเฮ้ยคุณมาเรียสลดไปเลยอะให้เตะคงไม่ถูกท่านตาว่าอะไรมาหรือเปล่าคะมันคือสิ่งที่มือใหม่พึงกระทำไปละเพราะเรื่องเมื่อวานแท้ๆทำเอาคุณหนูนอนไม่หลับไปเลยผมจะปกป้องคุณเองจากคนที่จะทำให้คุณเสียน้ำตา
ไม่รู้ทำไมว่าฮายาเตะถึงแช่ได้ขนาดนี้ วันนี้ฮายาเตะคงพยายามเต็มที่เลยนะคะหรือวันนี้จะทำเพื่ออนาคตของสองเรา
อ่ะเดี๋ยวก่อน ทำไมฮายาเตะเป็นเจ้าสาว
คุณมาเรียได้ถามถึงความฝันของคุณหนู ความฝันของฉันนะมีตั้งเยอะตั้งแยะเฮ้ยและความฝันของฮายาเตะจะเป็นยังไงนะ ว่าก็ว่าเถอะคุณมาเรียเองก็อยากรู้ว่านะครับ คุณมาเรียเองได้มาถามฮายาเตะถึงที่ฮายาเตะเองก็อายที่จะบอกอะ
ทรี แอล ดี เค ครับผม
ความฝันในอนาคตของผมอยากจะมีบ้านที่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน เป็นบ้านที่ไม่มีใครมาไล่ล่า อยู่ได้อย่างสบายใจ คุณมาเรียเองก็ทำตัวแทบไม่ถูกอะได้บอกให้ฮายาเตะไปซื้อมือถือใหม่ มันติดต่อลำบาก คุณมาเรียให้วันนี้เป็นวันพักพระเอกด้วยครับ โทรศัพท์สมัยปี สองพันเจ็ด วิดีโอคอลได้ครับทุกคน จู่ๆฮายาเตะก็คิดถึงโรงเรียนครับ ก็เลยว่าจะแวะไปซะหน่อย มาถึงที่หน้าประตูแต่กลับไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เออ โอ้เพื่อนคนนี้ชื่อว่าคุณนิชิซาวะนั่นเอง เธอบอกว่าไม่ได้เจอพระเอกตั้งแต่คริสต์มาส พระเอกก็ได้พูดถึงเรื่องราวที่พ่อแม่ระยำจำครับต้น โอ้โห ภาพนี้คือแบบอธิบายได้หมดเลย ตอนนี้ผมได้เป็นพ่อบ้านอยู่ที่คฤหาสน์แห่งหนึ่ง จะเจอกับดีใจมากเลยครับที่ได้เห็นฮายาเตะในปีนี้ แต่แต่ก็ไม่มีความหมายอะไรเป็นพิเศษหรอกจ้าเอาเฮ้ยนี่มันฮายาเตะนี่ว่า ดีจริงเลยนะนิชิซาวะเจ้าชายที่เธอรักได้กลับมาแล้วล่ะนะทำเป็นซินเดอเรลล่าพอรู้ว่าจะลาออกแทบจะร้องไห้
ขอบคุณที่เป็นห่วงผมนะครับคุณนิชิซาวะเธอน่าลาออกไปแล้วจริงๆนะอายาสกิ ฉันยังพูดเรื่องจริงนะนิชิซาวะ
ในวันคริสต์มาสอีฟนะพ่อแม่ของเธอมาขอค่าเทอมคืนทั้งหมดเดี๋ยวก่อนนะค่าเทอมฮายาเตะเป็นคนจ่ายเองไม่ใช่หรอ โอ้โหทุกคนเรื่องที่พ่อแม่พระเอกไปก่อไว้นี่อย่างเยอะ
แต่ที่สงสารนั่นคือสงสารคุณครู
ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนี่แหละโอ้โหจมดินไปละ
ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับคุณนิชิซาวะถึงแม้ว่ามันจะแสนสั้นแต่ลาก่อนนะชีวิตม.ปลาย
เดี๋ยวคุณสิฮายาเตะคุงฉันน่ะชอบฮายาเตะคุงนะไม่อยากจะจากกันแบบนี้เลยช่วยเขากับฉันได้หรือเปล่าคะ
เอ๊ะทำไมจู่ๆภาพเมียหลวงถึงปรากฏขึ้นมาขอโทษนะครับแต่ผมสนใจเพียงแค่สาวสองดีเท่านั้น
ハヤテ君のバカ。
การปฏิเสธให้ถูกเกลียดนี่คือการตัดสินใจที่มาดแมนพอตกค่ำพระเอกก็ได้กลับมาที่คฤหาสน์คุณหนูได้ขอมือถือใหม่พระเอกไปเพราะเธออยากจะเป็นเบอร์แรกของโทรศัพท์เครื่องนี้นี่คือสิ่งมีค่าสิ่งสุดท้ายของพระเอกเขาคิดอย่างนั้นอกหักพวกคุณกินอะไรแต่น้องแกกินไทยากิหน้าร้านเช่าซีดีวาตาลุคุณนิชิซาวะได้เอาซีดีมาคืนเธอดูหนังสัตว์ประหลาดเพราะว่าเธออยากเข้าใจจิตใจผู้ชายคนที่เธอชอบเขาลาออกจากโรงเรียนไปแล้วไม่ใช่เหรอเธอได้ถามว่าอนิเมะพวกนี้สนุกหรือเปล่าฉันนะว่าสนุกแต่เธอจะว่าสนุกไหมฉันไม่สนถ้าเธอไม่ได้พิสูจน์ด้วยตาของเธอเองเธอก็ไม่รู้หรอกจงตัดสินด้วยตัวของเธอเองซะต้องเบรกความร้อนแรงนี้ไว้ด้วยรถขายไม้ไผ่ปะโทษเธอหนีไปจนได้อันนั้นไงคนที่เธอชอบมาแล้วเธอเอาซีดีไปคืนแต่เธอลืมเช่าซีดีครับก็เลยว่าจะกลับไปนี่มันอะไรกันคนที่เธอชอบกลับมาอยู่ตรงหน้านี่หรือว่าชะตาของทั้งสองเราจะต้องกันเธอพยายามตามฮายาเตะคุงแต่ก็เธอตามไม่เคยทันนี่มึงเดินจริงหรือเปล่าวะฮายาเตะคุงฮะโอ้โหไวเกินฮายาเตะคุงอยู่ที่นี่เองเหรอโอ้โหโหอย่างใหญ่นี่มันบ้าอะไรเนี่ยมันใหญ่มากชัดเจนเลยว่าที่นี่ต้องเป็นบ้านมาเฟียโอ้ยิ่งกว่ามาเฟียครับน้องเอ้ย
คุณมาเรียครับพอดีว่าผมจับคนน่าสงสัยได้
ไม่นะจะเป็นแบบนี้เราโดนผู้ยี่ผู้ยำแน่เลยสังเกตจากกระเป๋าได้จะเป็นเพื่อนของฮายาเตะคุงนะคะยังไงก็ปล่อยเธอก่อนเถอะค่ะปล่อยปุ๊บเพ่นปั๊บบอกให้ปล่อยค่ะไม่ได้บอกให้หนีไปเออถึงจะเข้ามาได้แล้วก็เถอะแต่ก็ไม่รู้ว่าฮายาเตะคุงจะเป็นยังไงบ้างโอ้โหหลังใหญ่มากบอกว่าตาลุคุงไปก็คงจะไม่เชื่ออ้าวทามะมาไอเดี๋ยวช่วยเปลี่ยนภาพเป็นเสือจริงๆให้หน่อยครับ <laughs> เสือตัวอย่างใหญ่ <laughs> ตายแน่ตายจะโดนเสือกินแน่โอ้โหนี่มันสัญชาตญาณนักล่าของฉันชัดๆงั้นฉันจะทำตามสัญชาตญาณเนี่ย มันโดนป่าซะดิ โอ้โห
イノットキック。
เฮ้ยลงใช้ถ้าไม่ตายจากอนิเมะที่เราดูมาตะกี้ซะงั้น เอาคุณนิชิซาวะนี่หว่า เราเรียบหนีไปจากที่นี่กันเถอะฮายาเตะคุงเพียงพริบตาแรกที่ทั้งสองได้สบตากันฮายาเตะผู้หญิงคนนี้เป็นใครฮายาเตะคุงแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครสัมผัสของผู้หญิงนี้มันยากแท้อย่างถึงยากที่จะเข้าใจเขาสามารถรู้ได้เพียงแค่พริบตาเห็นว่าข้างหน้าคือศัตรู แค่นี้ก็รู้แล้วว่าตัวเองนั้นแพ้ราบคาบแม่เป็นคนที่หาไม่เปลี่ยนเลยนะครับคุณนิชิซาวะเนี่ยฉันไม่ยอมนะฉันไม่ยอมให้นายทิ้งฉันนะคุณหนูสบายใจได้ครับ ผมไม่มีที่ไปเออสายตาของฮายาเตะนั้นช่างดูเศร้าสร้อยอะไรอย่างนี้คุณหนูก็ได้นึกถึงเรื่องที่พระเอกเคยพูดเรื่องที่พระเอกเคยทำเธอเลยตัดสินใจในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อฮายาเตะคุงอยากรู้ไหมล่ะครับว่ามันคือเรื่องอะไรกดไลค์เลยยิ่งกดไลค์คลิปหน้าก็ยิ่งมาไวยังไงล่ะครับผม
<laughs> อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยรักษาสุขภาพกันด้วยเข้าใจไหมฮะออกไปข้างนอกใส่แมสล้างมือกลับมาถึงบ้านก็ล้างมือทำความสะอาดร่างกายแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าคิดว่าผมไม่เป็นห่วงคุณแล้วเจอกัน
โอ้โหคุณนิชิสว่ามาเช่าอนิเมะซะเยอะเลยชัดเจนเลยว่าอนิเมะที่คุณหนูจะได้ดูมันก็ไม่มีไงสงครามน่ะมันเริ่มไปตั้งนานแล้ว
ทุกคืนก็ได้แต่ฝันถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอที่ใด ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน มีตัวตนอยู่ไหมเธอ สวมอะไรก็สวยทุกอย่าง ดวงตาเธอคู่ตัวทำละลาย